สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ งานอลังการมากครับ เริ่มงานวันที่ สิบเก้านะครับ แล้วก็มียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดด้วย งานแห่เทียน ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานี มีงาน อีกสองวันนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดมีพรุ่งนี้มีการมีขบวนแห่นะครับ มีขบวนแห่ ใหญ่โตมากครับ และก็คึกคักเป็นอย่างมาก พี่น้องเพื่อนบ้านสปปลาวมากันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยครับ ข้ามฝั่งมาเที่ยวกัน ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกฮะเดี๋ยวผมพาไปชมขบวนแห่ เรียกว่ายาวเหยียดเลยนะครับนู่นนะครับมีแต่ต้นเทียนสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้ผมมาจากกรุงเทพนะครับ ขี่รถมาประมาณ หกร้อยกว่ากิโลครับมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ มางานนี้โดยเฉพาะเลย งดงามมากๆครับงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆจัดมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีนะครับ ขนาดงานเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับตอนนี้ เริ่ม นำขบวนเทียนนะครับมา มารวมกันไว้ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมือง ก็บริเวณใกล้ๆติดกับ ทุ่งศรีเมืองนะครับ แค่แค่เพียงแค่วันแรกนะครับพื้นที่โอ้โหเรียกว่าเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับแล้วก็ต้นเทียนของแต่ละ ของแต่ละอำเภอนะครับจัดกันเต็มๆนะจัดกันยิ่งใหญ่อลังการมากดูของ อำเภอตะการพืชผลนะครับ เรียกว่าไม่ยอมใครเลยนะครับ เจ้านี้สวยงามสีเหลืองแตกตาไม่เหมือนกันของเจ้าอื่นด้วย ชมความงดงามแห่เทียนพรรษาแห่เทียน ของจังหวัดอุบลราชธานีไปด้วยกันครับ เทียนต้นนี้ก็อลังการสุดๆเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวไปชมใกล้ๆนะครับตอนนี้ชาวต่างชาติก็มานะครับ พี่น้องเพื่อนบ้านสปปลาวก็มากันเต็มเลยครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็มาร่วม ขบวนแห่งานนี้ด้วย เดินชมไปด้วยกันนะครับโอ้ ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ เป็น เป็นอะไรที่ผมมาครั้งแรกก็ประทับใจครับ อันนี้วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ เดี๋ยวมันมีเทียนหลายขนาดมากๆนะ นี่ก็อีกขนาดหนึ่งนะครับมีทั้งเทียนเล็กเทียนใหญ่นะครับเป็นเทียน แกะสลักด้วยแล้วก็เทียนที่ ใช้ พิมพ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มทยอยมาครับ โอ้สวยงามมากนะครับนี้ของวัดเลียบนะ กำลังมีการเตรียม เตรียมขบวนอยู่มีการจัดขบวนอยู่พื้นที่แถวนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับ สำหรับโชว์เทียนครับแล้วก็มีนู้นไกลๆนู้นนะครับอีกเยอะมากๆนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกันหลายๆคลิปเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เยอะมากๆครับมีเทียนจำนวนห้าสิบต้นครับที่มาในวันนี้นะครับ มาจัดในงานในวันนี้นะครับ เรียกว่าอลังการมากๆเลยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ อ่า อี พี นี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ